ไม่ตายแค่หลุด
คือแบบคอมค้างปุ๊บ
ไปไหนต่อ กลับเมืองดีกว่า
คอมค้างปุ๊บไอ้ปอนเป็นไงรู้ป่ะ ตอนนี้ไอ้ปอนพูดขออะเราก็ขอ
เอาอีกแล้ว
โอ้ต่อ
มา
เหี้ย
เหี้ยเลย
เหี้ย
คอยได้หนึ่งพระเจ้า
โอ้ ไอ้ที่คอยได้ศูนย์นะเออจริง คือแบบเดี๋ยว
เออ เมื่อคืนอะ พี่มิวสุ่มได้สิบพี่บอลสุ่มได้เจ็ดโอ้โห
อย่าไปพูดได้ไหม
เขาอุตส่าห์สุ่มน้อยให้
เครียดแล้วเนี่ย
ปอนนะ ไอ้ปอ
อ้าว
ไปไปลงซีกัน